ทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องของภาคใต้กันสักหน่อยนะคะมีโอกาสลงพื้นที่ไปนะคะก็เลยอยากรวบรวมประเด็นมาฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามกันในช่วงของฟื้นฟูน้ำท่วมภาคใต้ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะตั้งแต่ช่วงตี 5แล้วนะคะทีมงานของ The Standard นะคะก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะแล้วก็บินตรงไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเพื่อร่วมพูดคุยในสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ไปติดตามเหตุการณ์จริงที่เกิดในพื้นที่เพราะต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้หน้าสื่อของพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะเรื่องของหาดใหญ่ถือว่าอยู่ในลำดับที่อาจจะไม่ได้อยู่เรดาร์หลักของหน้าสื่อแล้วนะคะเพราะว่ามีหลายเรื่องราวที่เข้ามา แย่งพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไทยกัมพูชาหรือว่าประเด็นอื่นก็ตามแต่ว่าถ้าไปดูเหตุการณ์จริงจะพบว่ายังมีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ความกังวลใจรวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นหลายมิติทีเดียวนะคะก็เลยขอตั้งชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจหาดใหญ่อาจจะกลายเป็น after shock หลังเหตุการณ์น้ำท่วมก็ได้เช่นเดียวกันทำไมถึงเป็นแบบนั้นเราไปคุยกับ2ภาคส่วนค่ะภาคส่วนแรกก็คือเข้าไปอยู่ในวอลลุ่มเลยนะคะของภาคประชาชนซึ่งมีคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิกระจกเงาเป็นผู้นำนะคะแล้วก็มีอีกหลายสิบชีวิตนะคะที่ร่วมประชุมซึ่งวอลลุ่มภาคประชาชนเองเขาจะคุยกันทุกวัน 9 โมงเช้านะคะเพื่อพูดถึงสถานการณ์ที่แก้ไขไปแล้วแล้วก็ข้อติดขัดรวมถึงสิ่งที่จะทำต่อไปในทุกๆวันแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายหน่วยงานที่ร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิกระจกเงาเองนะคะหรือแม้แต่เพจต่างๆนะคะเช่นเพจอีจันนะคะหรือว่าของคุณตันอิชิตันนะคะก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็มีส่วนของคุณบุ๋มปนัดดาด้วยนะคะแล้วก็ภาคประชาชนในพื้นที่รวมถึงภาคเอกชนท้องถิ่นด้วยนะคะถือว่าหลายภาคส่วนก็พูดคุยกันเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งส่วนอีกภาคหนึ่งก็คือภาคเอกชนค่ะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับตัวแทนภาคเอกชนหลายอุตสาหกรรมทีเดียวนะคะนำโดยคุณทรงพลจังสิริวัฒนธรรมรงค์นะคะซึ่งเป็นประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาซึ่งเหตุการณ์ความเสียหายจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยในครั้งนี้นะคะภาคเอกชนยอมรับเลยค่ะว่าการประเมินตัวเลขที่แท้จริงเป็นไปได้ยากเพราะว่าไม่มีการรวบรวมข้อมูลของสถานประกอบการที่ชัดเจนแต่ในเบื้องต้นค่ะเมื่อประเมินความเสียหายก็พบว่าน่าจะมี2ส่วนหลักนะคะรวมๆแล้วเกือบ 40,000 ล้านบาทเลยนะคะความเสียหายส่วนแรกก็คือความเสียหายในเชิงเศรษฐกิจที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือพื้นที่ของตลาดกิมหยงนะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจขนาดใหญ่แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะถือว่ามีประชาชนคึกคักแล้วก็สร้างรายได้มหาศาลแต่วันนี้ภาพทุกอย่างเรียกว่าเกือบจะกลายเป็นเมืองร้างเลยด้วยค่ะซึ่งถ้าไปดูความเสียหายทางเศรษฐกิจนะคะจังหวัดสงขลาเนี่ยมีขนาดเศรษฐกิจ 250,000 ล้านบาทต่อปีและถ้าไปดูเฉพาะอำเภอหาดใหญ่เนี่ยสัดส่วนเศรษฐกิจราว 45% ของจังหวัดนะคะดังนั้นถ้าคิดเป็นความเสียหายโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 308 ล้านบาทต่อวันสำหรับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นั่นแปลว่าแต่ละเดือนนะคะถ้ายังปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อต่อไปเนี่ยจะมีความเสียหายทางเศรษฐกิจมูลค่า 10,000 ล้านบาท ดังนั้นถ้านับย้อนตั้งแต่เหตุการณ์น้ำท่วมราวๆวันที่ 20 กว่าเดือนพฤศจิกายนและกว่าจะกลับมาดำเนินการได้ตามปกติอาจใช้เวลาราว 2 เดือนค่ะมูลค่าความสูญเสียอาจจะคิดเป็นราว 20,000 ล้านบาทด้วยกันนี่คือส่วนแรกส่วนที่2ค่ะก็คือค่าบูรณะซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนและทรัพย์สินนะคะการประเมินเบื้องต้นพบว่ามีครัวเรือนได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งนี้รวม 33,852 ครัวเรือนเฉลี่ยครัวเรือนละ 500,000 บาทเพราะคุณผู้ชมเห็นเลยนะคะว่าชั้นหนึ่งของเขานะคะทั้งประตูสิ่งของเฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วก็บางบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเขาอยู่บ้านชั้นเดียวนะคะดังนั้นเครื่องนอนทุกอย่างของเขาเครื่องครัวของเขาเนี่ยเสียหายหมดเลยนะคะความเสียหายเฉลี่ยครัวเรือนละ 500,000 บาทโดยประมาณนะคะคิดเป็นมูลค่าความเสียหายทั้งหมดรวม 17,000 ล้านบาทแปลว่ารวมกันแล้วเนี่ยทั้งเศรษฐกิจทั้งค่าบริการซ่อมแซมก็ราวๆ 37,000 ล้านบาทใกล้เคียง 40,000 ล้านบาทนั่นเองนั่นคือเรื่องของการฟื้นเมืองที่ต้องเร่งให้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะคะถามว่าอะไรเร่งด่วนที่สุดตอนนี้เรื่องของการฟื้นเมืองนะคะเพื่อไม่ให้ความเสียหายกระจายวงกว้างไปกว่านี้สิ่งสำคัญนะคะที่วอรูมภาคประชาชนพูดตรงกันก็คือเรื่องของการกำจัดขยะค่ะคือพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาใหญ่มากนะคะเท่ากับครึ่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครเลยนะคะแล้วก็การกำจัดขยะเป็นไปด้วยความยากลำบากนี่คือขยะกองโตกองหนึ่งในอีกหลายกองนะคะซึ่งต้องบอกว่าพอลงพื้นที่สิ่งที่เราสัมผัสได้1ก็คือกลิ่นนะคะกับ2ก็คือเรื่องของฝุ่นนะคะที่มีปริมาณมหาศาลและนี่เป็นขยะที่ถูกรวบรวมมาจากหลากหลายพื้นที่แต่ยังมีการกระจัดกระจายของขยะที่ยังไม่ถูกจัดการโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ตามซอกซอยนะคะส่วนใหญ่เป็นคนแก่ผู้สูงวัยหรือเด็กที่เขาไม่มีแรงเพียงพอในการที่จะขนย้ายขยะแล้วก็ยังมีกองขยะจำนวนมากที่ตั้งแต่หลังน้ำลดราว2สัปดาห์ยังอยู่ที่เดิมเลยด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะมีข้อจำกัดหลายด้านค่ะทั้งกำลังคนแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นสิ่งของนะคะที่ทางวอรุมภาคประชาชนในพื้นที่แจ้งกับทีมงาน The Standard เนี่ยแหละค่ะบ้านเรือนของผู้คนที่ยังไม่ได้จัดการขยะเลยเพราะว่าเขาไม่รู้จะจัดการยังไงจริงๆเขาบอกว่าต้องการ2ส่วนค่ะส่วนแรกนะคะก็คือสิ่งของสำหรับการกำจัดขยะก่อน บิ๊กแบ็กขนาดใหญ่นะคะรวมถึงตัวยาป้องกันโรคฉี่หนูนะคะด็อกซี่ไซคลีนนะคะถุงมือยางอย่างหนาเขาบอกว่าขอแบบคลุมถึงศอกเลยเพราะว่ามีความเสี่ยงต่อการขาดแล้วก็เรื่องของน้ำเน่าเสียด้วยนะคะ4ก็คือหน้ากากกันฝุ่น N95 หรือว่าเป็นแบบใดก็ได้นะคะแล้วก็รองเท้าบูทซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นในการกำจัดขยะในพื้นที่ทั้งของประชาชนเองแล้วก็อาสาสมัครที่ลงพื้นที่ด้วยนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ต้องให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะก็คือเรื่องของเชื้อราคือหลังจากที่น้ำเนี่ยนะคะลดไปราว2สัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะแต่ก็อย่าลืมว่าเชื้อราเนี่ยก็จะถูกฝังอยู่ตามกำแพงแล้วก็ตามพื้นที่ต่างๆการฉีดน้ำเข้าไป อาจจะส่งผลต่อการกระจายตัวของตัวเชื้อรานะคะและถ้าสูดอากาศที่มีเชื้อราปนเข้าไปก็จะส่งผลต่อสุขภาพอย่างเลี่ยงไม่ได้เพราะเรามองไม่เห็นด้วยนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญในการเข้าไปลงพื้นที่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยป้องกันอย่างดีด้วยนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือสิ่งของสำหรับการดำรงชีพอย่างที่บอกว่าน้ำพัดทุกอย่างไปหมดเลยนะคะที่นอนหมอนมุ้งค่ะกระเบื้องประตูหน้าต่างไม้หน้าสามหลังคาตอนนี้หลังคาหลายบ้านนะคะจำนวนหลายพันหรือว่านับหมื่นหลังเนี่ยนะคะยังไม่สามารถปิดได้เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ในขณะที่ฝนกำลังจะตกมาอีกรอบด้วยนะคะก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขารู้สึกหวาดกลัวนะคะรวมถึงหลอดไฟเตาแก๊สปิกนิกหม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้าพัดลมซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถบริจาคได้ที่มูลนิธิกระจกเงากรุงเทพมหานครนะคะเขาจะเป็นตัวกลางในการจัดสรรแล้วก็กระจายไปยังพื้นที่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยเฉพาะให้กับกลุ่มเปราะบางนั่นเองค่ะแต่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการฟื้นเมืองนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยนะคะมองตามมาก็คือเรื่องของการฟื้นเศรษฐกิจที่แสดงความเป็นห่วงกันอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาปัจจุบันเนี่ยนะคะต้องยอมรับว่ามีน้ำท่วมเนี่ย 95% ของพื้นที่แล้วคนหาดใหญ่ตอนนี้ไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าความรุ่งเรืองของชาวหาดใหญ่ที่สั่งสมมาหลายปีถูกทำลายกลายเป็นขยะไปหมดแล้วนะคะถ้าไม่เร่งฟื้นเศรษฐกิจในวันนี้บางท่านใช้คำว่าอาจจะไม่มีหัวเมืองภาคใต้ที่ชื่อหาดใหญ่อีกต่อไปเพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจอาจจะกลายเป็น after shock ที่ตามมาหลังมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ค่ะซึ่งเศรษฐกิจหาดใหญ่ปัจจุบันพึ่งภาคบริการ 40% อุตสาหกรรม 30% ท่องเที่ยว 20% แต่ว่าปัจจุบันมีการยกเลิกจองที่พักจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ 100% นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงตอนของผู้ประกอบการในพื้นที่กันค่ะ
ของยิ่งท่วมอยู่ประมาณ 4.2 เมตรค่ะ ก็อยู่ตรงถนนใกล้ๆถนนเสน่หานุสรณ์ค่ะ ก็ค่อนข้างสูงสูงมาก แล้วก็ในโรงแรมเนี่ยมีแขกมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็คนไทยอยู่รวมประมาณ 200 กว่าคน แต่เนื่องจากโรงแรมมีห้องจัดเลี้ยงแล้วก็มีครัว เราก็เลยบริหารจัดการไปได้ ประมาณก็ 6 วันค่ะ แล้วก็โรงแรมโชคดีที่มีเครื่องปั่นไฟ เราก็ต้องประหยัดไฟเนาะเราก็จะมีให้ใช้ 2 เวลาค่ะก็คือพอเปิดเครื่องปั่นไฟเนี่ยได้ประมาณวันละ 2 ชั่วโมง เช้า 1 ชั่วโมง เย็น 1 ชั่วโมง เหตุผลคือเพื่อชาร์จแบตอาบน้ำกินข้าวทำอาหารหาดใหญ่เนี่ยเหมือนเป็นธุรกิจSME ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อย่างที่บอกในผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่เข้ามาเพิ่งจะดำเนินกิจการได้ไม่นาน ก็คือไม่มีกำลังใจ
แล้วตอนนี้อัตราการยกเลิกที่พักในช่วงปีใหม่เป็นไงบ้างคะ
ยกเลิกหมด ส่วนใหญ่จะยกเลิกหมดเลยค่ะจนแล้วที่จริงช่วงนี้เป็นช่วงพีคที่สุดเพราะว่าปลายปีตรุษจีน ก็จะเป็นช่วงมาเลเซียสิงคโปร์ที่เข้ามาเยอะที่สุด
ส่วนทางด้านผู้บริหารตลาดกิมหยงเองนะคะที่อยู่คู่กับคนหาดใหญ่มานานกว่า 60 ปีค่ะก็ยอมรับนะคะว่าความเสียหายครั้งนี้ส่งผลหลายมิตินะคะทั้งเศรษฐกิจการจ้างงานความเชื่อมั่นและแน่นอนว่าคือจิตใจนะคะของคนในพื้นที่แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1 เดือนนะคะเพื่อกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ดู
แล้วในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีร้านค้าอยู่ประมาณ
เดี๋ยวไปฟัง
250-300 รายที่ได้รับผลกระทบนะครับก็มีแรงงานที่อยู่ในภาคธุรกิจตรงนี้ประมาณ 400-600 คน
ค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้กลับมาเปิดค้าขายให้บริการได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ณวันนี้อาจจะยังไม่สามารถที่จะพร้อมจะค้าขายนะครับก็ยังอยู่ในช่วงฟื้นฟูกิจการอยู่นะครับก็คือเร่งทำความสะอาดนะครับเคลียร์พื้นที่กับเช็คระบบน้ำระบบไฟต่างๆเพื่อให้กลับมาได้เร็วที่สุดครับผม
คาดการไว้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนคะ
อย่างประสบการณ์ที่เคยมาก็ประมาณ 30-45 วันทางร้านค้าก็น่าที่จะพยายามเร่งเปิดกิจการเพราะช่วงนี้เนี่ยถ้าสามารถเปิดกิจการได้ก่อนก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาครับผม
ภาคเอกชนยังหวังด้วยนะคะว่าจะได้รับความช่วยเหลือนะคะจากพี่ใหญ่หรือว่าบรรดาบริษัทขนาดใหญ่ในบ้านเรานะคะในการสนับสนุนทั้งตัวของการบริจาคแล้วก็ส่วนลดของสินค้าที่จำเป็นในการนับหนึ่งในการตั้งต้นกิจการอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาถูกพัดทำลายแล้วก็ไม่สามารถเริ่มต้นกิจการได้นะคะความช่วยเหลือจากภาครัฐเองค่ะก็มีการพูดถึงสถาบันการเงินที่มีการพักต้นพักดอกวงเงิน1ล้านบาทต่อรายที่อาจจะไม่พอนะคะเพราะว่าธุรกิจที่หาดใหญ่มีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่ดังนั้นอาจจะมีการขยายวงเงินให้สอดคล้องกับความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่อนปรนเงื่อนไขหลักประกันนอกจากนี้ส่วนหนึ่งนะคะที่พวกเราทีม The Standard ไปพูดคุยแล้วก็ต้องบอกว่ามีความสั่นสะเทือนจิตใจอย่างมากคือเรื่องของเด็กๆค่ะตอนนี้การศึกษาโรงเรียนไม่สามารถกลับมาเปิดได้ตามปกตินะคะหลายพื้นที่น้ำท่วมนะคะแล้วก็ข้าวของถูกทำลายแล้วก็น้องๆเองเนี่ยวัยเด็กเองเขาก็เผชิญกับโควิด -19 แล้วระลอกหนึ่งระลอก2มาเจอกับวิกฤตน้ำท่วมนะคะต้องบอกว่าเขาเจอกับความหวาดกลัวสูญเสียคนรักทั้งครอบครัวเพื่อนเรียนเพื่อนเล่นแล้วก็คุณครูด้วยนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญก็เลยอยากชวนค่ะโดยเฉพาะแฟนๆ Morning Wealth นะคะที่น่าจะมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีในการลดหย่อนอยู่แล้วเนี่ยคุณครูเขาบอกแบบนี้เลยบอกว่าเราสามารถบริจาคนะคะเพื่อช่วยเหลือให้กับโรงเรียนดังกล่าวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วคุณก็ยังได้สิทธิประโยชน์ลดหย่อนภาษี2เท่าด้วยนะคะจากเงินบริจาคโรงเรียนดังกล่าวก็อยากจะให้ช่วยเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะให้กับน้องๆที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงจากหลากหลายรูปแบบที่เดี๋ยวเราคงมีอีกหลายเรื่องราวมาฝากกันกับพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ลงไปแล้วนี่คือแค่ภาพนะครับเฟิร์นลงพื้นที่จริงเป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่า ทุกคนนะน้ำตาซึม
อืม
คือเราเห็นภาพที่อยู่ในข่าวกับบรรยากาศจริงมันไม่เหมือนกันนะคะทั้งกลิ่นทั้งฝุ่นนะคะแล้วก็ความรู้สึกทั้งหดหู่
อืมอืม อืมอืม
เศร้านะคะหรือแม้แต่ความพยายามในการต่อสู้ของคนพื้นที่มันสัมผัสได้จริงๆนะคะแล้วก็เจอคุณสุภจี
อืม อืมอืมอืม
สุธรรมพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์ที่ลงพื้นที่ไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ ครั้งนี้สาหัสมากนะครับใครช่วยส่วนใดได้นะครับเมื่อสักครู่เฟิร์นพูดถึงภาคส่วนการศึกษาโรงพยาบาลสาธารณูปโภคแต่ความช่วยเหลือก็ด้านหนึ่ง speed และความรวดเร็ว
ถูกต้อง
อันนี้ภาคประชาชนไปเร็วมากนะครับเช่นมูลนิธิกระจกเงาของพี่สมบัตินี้รวบรวมได้รวดเร็วมากภาครัฐต้องเร็วเท่ากันหรือแม้กระทั่งเร็วกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าครั้งนี้เป็นแค่การถอดบทเรียนอนาคตเผื่อมีอีกจะต้องไม่เป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ